ปากคู่สุดท้ายค่ะ ฝาก โอเค อืม สองคนนี้นะคะ ครูกำลังคิดอยู่ว่า จริงๆโจทย์เดิมก็น่าสนใจอยากรู้ว่าในแบบเนี้ยในแบบที่ผู้หญิง กับผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นยังไง เออ แต่สลับกันนะคะโบ๊ทโบ๊ทเป็นฝั่งนี้ค่ะ
คือบดเล่นกับน้องเหมือนน้องเป็นผู้ชายเลยเหรอ
ไม่เป็นผู้หญิงคนนี้แหละค่ะแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เราเกลียดค่ะ เป็นคนที่เราเกลียดไม่อยากเห็นขี้หน้าความเจ็บปวดของเขาคือความสุขของเรา แค่นั้น
แล้วของหนูคือ
คนที่หนูรักอยู่ข้างใน หนูไม่แคร์ด้วย สู้กับผู้ชายแรงมันต้องยิ่งเยอะ
พูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ โอเคสมาธินะคะทุกคนสัญญากับครูแล้วนะคะ สมาธิหนึ่งเต็มร้อยสองไม่มีการหัวเราะหรือเบรกตัวเองกลางคันร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่ม
เฮ้ย
ทำไมอะ
เฮ้ยมาทำไร
ก็จะไปหาแม่เอ้า
ไหนแม่ไหนแม่ไหน
อย่ามาวะพี่
แม่ไหนเพอเจอเปล่าแม่ไหน
ก็แม่แพลอยู่ในนั้นนะ
อย่ามาเพอเจอดิ เพอเจอเปล่า
แพลวทำให้เขากลัวเราให้ได้
แม่มึงเหรอข้างในอ่ะ
อีแพลวทำ
เออก็แม่กูไง ทำไมก็แม่กูเหมือนกันอะ ทำไมมึงจะทำไมเมื่อกี้มึงเป็นแม่คนเดียวไงแม่มึงคนเดียวไงแม่กู
มึงมึงมันเพอเจอแล้วมึงออกไปเสียลมไป มึงออกไป
ถามแม่บ้างไหมว่าแม่เขารักกูหรือเปล่าอะ
มึงมันเพอเจอมึงคิดอะไรมึงเนี่ย
มึงอะแหละเพ้อเจ้อมึงอะเพ้อเจ้อคิดอยู่คนเดียวว่าแม่มีมึงคนเดียวอะ
มึงคิดว่าเขารักมึงเหรอ พ่อมึงอะใคร ฮะ
แล้วทำไมพ่อกูเป็นใครแล้วทำไม
ก็พ่อมึงเป็นใครนี่มันแม่กู
เอ้าแล้วทำไมนั่นแม่กูไม่ได้ยังไงกูจะไปหาแม่กู
เอ้า
ไป
เฮ้ยหน้าด้านอย่างวะเฮ้ย
เอ้าแล้วมึงไม่น่าด้านเหรอมึงมายืนดักแม่กูอย่างเงี้ย
ก็นี่แม่กูแม่กูเมียหลวง
เอาก็แม่กูเหมือนกันทำไมอะ
ก็มึงเป็นลูกเมียน้อยไง
แล้วไงอะ
โอเค and cut ค่ะครูเอาแค่นี้ค่ะพอแล้วค่ะ โอเค คราวนี้นะคะ สุดท้ายที่ทุกคนจะต้องทำ
น่าสงสาร
สุดท้ายที่ทุกคนจะต้องทำนะคะจับคู่ค่ะจับคู่ เอ่อผู้ชายผู้หญิงแม็กเมย์คู่กันเลยครูอยากดู